สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ วันศุกร์ ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ เวลาสิบเอ็ดโมง หิมะตก ค่อนข้างสิแรงอยู่ อากาศก็เก้าองศามื้อนี้ กำลังสิไป รอรถเมล์ไปทำงาน วันนี้เข้างานเที่ยงนะคะ เบิ่ง ตกแบบแรง พยากรณ์อากาศบอกว่าสิตกฮอดวันเสาร์ เอ๊ะบ่แม่นวันอาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มื้ออื่นสิแรงกว่านี้ ให้เบิ่งอากาศโดยรอบ ขนตาวิบวับ ลบเก้าองศาก็ บ่ค่อยหนาวปานใด กำลังดี สดชื่น เก็บบรรยากาศหิมะตก มาฝาก สวยงามมากๆ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย